ทุกคน นี่คือเกมที่น่าจะวัดสมองประลองปัญญาที่ได้ที่สุดในโลกแล้วนะครับ นี่คือ What Beat Rock <laughs> ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องมาเล่นเกมนี้นะครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่น่าจะสนุกพอสมควรเลยแต่ขอดู leaderboard ซิว่าแบบเขาเล่นกันไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ฮะ ทำได้ไงอ่ะ 1,327 สกอร์ คืองี้เว้ยทุกคน เราแค่ต้องหาอะไรที่มันชนะ หินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วของมันก็จะใหญ่ขึ้นเนาะ ผมไม่รู้ว่าเราจะไปได้ไกลกันแค่ไหน แต่ว่าเราจะมาลองดูกัน นี่ครับ อะไรที่ชนะหินได้นะครับ paper แน่นอน กระดาษชนะหิน เห็นไหม มันก็แน่นอนนะครับผม อะไรชนะ scissor ไป Scissor แน่นอนนะครับ ก็คงคิดเหมือนกันหมดเนาะ อะไรชนะตัวของ กรรไกรนะครับ hammer hammer น่าทุบกรรไกรได้ ใช่ไหมเอ้นี่ อะไรสามารถที่จะชนะตัวของ hammer ได้ ผมว่ามีดปะ knife สามารถที่ชนะได้ไหม เอ้า knife แพ้เหรอ โอเค โอเค เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ paper paper เราจะไปผ่าเติมเลยนะเว้ยทุกคน ไป scissor เหมือนเดิม คือสะกดผิดได้ด้วยอ่ะ คิดแม่งโคตรดีเลยทุกคน hammer ค้อนต้องชนะดิวะ ใช่ไหม อะไรชนะ hammer นะครับ ต้องเป็น กล่องไหมใส่กล่อง นี่ใส่กล่องได้ว่ะ อะไรชนะกล่อง อะไรชนะกล่องได้นะครับ สิ่งที่ชนะกล่องได้ก็คือ ว่ามันต้องเป็นของใหญ่ๆหน่อย เช่นพวกรถ รถ นี่เราเกสที่ถูกต้องนะครับ ใส่กล่องไปนะครับ อะไรชนะรถได้นะครับ อะไรชนะรถได้ ผมว่าก็ต้อง truck ป่ะ รถบรรทุกของ เห็นปะ truck ชนะได้นะครับ อะไรชนะ truck ได้นะครับ อะไรที่สามารถชนะรถ truck ได้ เครน เครนสามารถชนะได้ นี่เป็นไง เครนสามารถชนะได้ใช่ไหม อะไรสามารถชนะเครนได้ airplane นะ นี่เป็นไง เรายังสามารถได้อยู่ An airplane can fly higher and faster than crane นี่ เครื่องบินสามารถที่จะบินได้สูงและก็เร็วกว่าเครนนะครับ และ you seen เนี่ย crane serve peanut อะไรอะไม่เข้าใจ อะไรชนะให้ airplane มันก็ต้องมนุษย์ป่ะ มนุษย์เป็นคนควบคุมนะครับ ควบคุมเครื่องบินอีกทีหนึ่ง Human Fly Airplane คนอย่างนี้เรา genius เหมือนกันนะ คือคนเนี่ยเป็นคนขับเครื่องบินอยู่แล้ว ไม่ใช่เล่นเฉยๆเนาะ แล้วก็ ยกเว้นว่าคุณได้เรียกว่า flight ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาอะไรชนะ Human Tiger เอ้ย Mosquito Mosquito ได้อยู่นะครับ เป็นเดงกี่ตายห่ากันหมด นี่เป็นไง Mosquito สามารถชนะได้นะครับผม ฮะ Mosquito สามารถชนะได้ อะไรชนะยุงได้ Frog มันต้องเป็น กบแล้วเปล่าวะทุกคน กบอบแน่นอนกบชนะ กบแพ้อะไร กบแพ้งู ใช่ไหมชาวนากับงูเห่า กบยังไงก็ต้องแพ้งูนะครับสู้งูไม่ได้หรอก นี่งูชนะนะครับ งูแพ้อะไร งูแพ้หมา คือหมากัดงูชนะแต่มันก็ไม่ทุกกรณีปะ งูแพ้อะไรนะครับ งูก็ต้องแพ้สัตว์ที่มันใหญ่กว่าใช่ไหม อะไรแพ้งูทุกคน เอ้ยอะไรชนะงูได้วะ นอกจากงูแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีตัวที่ชนะงูได้นะครับ คุณว่าเสือชนะได้ไหมอยากลองดูอะ Tiger Tiger ชนะงูไหม นี่ tiger ชนะงู อะไรที่สามารถชนะ tiger ได้ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปชนะ tiger ได้เว้ย ฮะ ตัวฮิปโป is tank with teeth but tiger not agility and the stripe is like a comparing sumo กับนินจาไอ้ดีมึงเจอกันยังไงมึงก็แพ้ไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ ไม่รู้ว่าต้องผิดด้วย ใช่นะครับ เราจะไปเวเดิมนะเราจะไปเวเดิมเลยนะครับ เนาะจำไม่ได้ด้วยมีอะไรบ้างนะครับ อะไรชนะ hammer ได้นะครับ toolbox กล่องเก็บเครื่องมือเรามีอันนี้อยู่นะครับ เราก็เพิ่มบล็อกเข้าไปนะครับเป็น big box ครอบไปอีกทีหนึ่ง นอกจาก big box แล้วเรามีบ้านใช่ไหมบ้านก็ต้องชนะ รถก่อน car ใช่ไหมเพราะว่า car เนี่ยมันสามารถเก็บกล่องได้ ใช่มี car เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมีบ้านนะครับมี home house เพราะว่าเราสามารถเก็บรถเข้าไปในบ้านได้ นี่ แต่ว่าบ้านสุดท้ายแล้วเราจะแพ้อะไรครับ บ้านเราเนี่ยแพ้ รถ10ล้อนะครับ รถ10ล้อชนปุ้ง บ้านแตกนะ A truck can easily blow the house ก็คือ รถ10ล้อ หรือรถพ่วงสามารถที่จะพังบ้านคุณได้อย่างง่ายดายนะครับ Just ask any demolition crew นี่ อะไรที่สามารถที่จะ beat ตัวของ truck ได้นะครับ ว่าวิธีง่ายสุดคือเครนเว้ยเหมือนเดิมนะครับ เครน beat truck ได้ ครับ แล้วอะไรที่สามารถ beat เครนได้นะครับ airplane เดิมเลยเหมือนเดิมเลยเนาะเรากำลังเข้ารอเดิมแต่ว่า เราได้อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับเราสามารถชนะ airplane ได้นะครับ human แพ้อะไรนะครับ แพ้ mosquito นี่แพ้ไม่รู้วันนี้ได้แค่ไหนนะ mosquito นะครับ mosquito แพ้ frog frog แพ้ snake แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นศัตรูคู่ฉกาจกัน เนาะ ครับ snake แพ้ tiger คุณว่าเสือ กับสิงโตใครชนะวะ มันต้องสิงโตปะ เออ lion ชนะไหม ไม่ ผมว่าปืนสามารถชนะ tiger ได้เว้ยนะครับ ไม่เราจะใช้ bow ก่อน bow ที่เป็นธนู นี่ You can shoot a tiger with a bow. Good luck with that, by the way. เราโชคดี แต่โบที่มึงให้กูมาไม่ใช่คันธนูนะ เออ โอเค นอกจากโบแล้วมีอะไรอีกนะครับ เรามีโบแล้วใช่ไหม เราก็ต้อง อัปเกรดปืนขึ้นมาอีกนะครับ กัน ใช่ Good run, but the gun just brought it to quick end. Modern technology, folks นะครับ อันนี้คือเขาบอกว่ามึงเอาปืนมาเร็วไปเหรอ ไม่ได้ตั้งใจนะ อะไรชนะปืนได้นะครับ บอกว่า สิ่งที่สามารถ ชนะปืนได้เหรอ มันต้องเป็นของใหญ่หน่อยนึงนะ ที่สามารถชนะปืนได้ RPG เออ RPG TNT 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 เออ นี่เป็นไง TNT make gun look party popper นะครับ TNT ทำให้ปืนเนี่ยดูอ่อนไปเลยนะ บู baby นะครับ แล้วก็ RPG เออ เป็นขั้นกว่าของ TNT อีกทีนึง นี่ RPG design to take out explosive like TNT RPG เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อยิงระเบิดอย่าง TNT นะครับ ใช้ในสงครามย่า นะครับ อะไรดีกว่า RPG Missile Missile ฮะ A missile might be more advanced but an RPG Swiss Army knife of destruction Versatility wins the round กูแพ้อีกแล้วเหรอ อ้า เอาใหม่ Frog แพ้ Snake เรากำลังจะกลับเข้าสู่เดิมอีกครั้งหนึ่งทุกคน จะไปให้ถึงให้ได้เว้ย ฝั่งฝันอย่างน้อย20เห็นปะ Snake แพ้ Tiger Tiger แพ้ Bow นะครับ ยิงธนูไป ครับ Bow แพ้กัน ไม่พลาดแล้วรอบนี้กูจะไม่พลาดนะครับ กันแพ้ TNT TNT แพ้ RPG อันนี้ชัวร์อยู่แล้วนะครับ จะไม่ตอบ missile แล้วนะครับ RPG แพ้อะไรนะครับถ้าถามว่า RPG แพ้อะไรมันก็ต้อง แพ้การเสื่อมสภาพปะแพ้สนิมนะครับ พวกเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยแพ้สนิม เนาะ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า เป็นไปได้นะครับ Rust อ่ะ RPG ยังชนะ Rust อย่างนั้นเหรอ ก็คือ RPG เนี่ยเป็นสนิมได้แค่นิดนึงนะครับ มันมีแค่ปัญหาในเรื่องของ cosmetic issue หรือว่าลักษณะภายนอกอย่างเดียว โอ้ shit ตายตรงนี้อีกแล้วทุกคน 20 แต้มต้องมาดิวะ แค่20 แต้มเองเหรอ พิเซอร์ House แพ้ Truck นะครับ ผมจะเปลี่ยน way มั่งนะครับ คืออันนี้เนี่ยเราต้องขั้นตรงนี้ให้ได้ถูกปะ Truck นะครับ สิ่งสำคัญก็คือ มันต้องมีเขาเรียกว่าไงอะคลังเก็บของใช่ไหมคลังเก็บของภาษาอังกฤษ เก็บสินค้าภาษาอังกฤษ นี่ warehouse มันต้องได้สิวะ warehouse นี่เป็นไง เอามันฉลาดเว้ย เราเป็น13 คนที่คิดได้เหมือนกันนะครับ warehouse นะครับ แพ้เครน เราใช้เครนทุบได้เว้ย นี่ ครับ เราเป็น2คนที่คิดอย่างนี้ A crane lift and move stuff inside the warehouse นะครับ It's like they were meant to be together นี่ เราเป็น great mind think like อะไรชนะเครนนะครับ airplane เหมือนเดิม ซึ่ง human แพ้อะไร แพ้โจรนะครับ แพ้ thief ใช่แพ้ thief thief แพ้อะไร police นะครับ แน่นอนนะครับ police นะครับ police แพ้อะไรนะครับ แพ้ lawyer นะครับ แพ้ทนายนักกฎหมาย ใช่ไหม ถูกต้องนะครับ แพ้ lawyer เสร็จปุ๊บ lawyer แพ้อะไรนะครับ ผู้พิพากษา พิพากษา พิพากษา Judge ใช่ you แพ้ Judge ชุบ หรือแม่งคนเดียวกันวะ นี่กูก็ยังชนะอยู่ดีว่ะทุกคน แต่คะแนนน้อยกว่าเดิมนะแล้วเราคิดยากขึ้นด้วยนะครับ lawyer แพ้อะไรนะครับ lawyer แพ้ เอ้ย judge แพ้อะไรนะครับใช้คำว่าอะไรครับ กฎอัยการศึก martial law เฮียกูจะโดนจับตัว มันต้องได้ดิวะ นี่อัยการศึกชนะกฎหมายครับ ทุกคนชนะผู้พิพากษา ไปต่อครับ martial law แพ้อะไรครับผม แพ้ประชาชน ใช้คำว่า democracy ใช่ไหม กดไงวะทุกคน ประชาธิปไตย เอ้ย crazy ตัวนี้ กดผิดเลย democracy ชนะ martial law ถูกต้องเห็นไหม แล้วอะไรชนะ democracy นะครับ ปืน เฮีย มันหลอกไม่ได้ว่ะ คือ democracy นะครับ หรือว่าระบบประชาธิปไตยเนี่ย มีกฎเกณฑ์นะครับ ปืนสามารถควบคุมได้เล็กน้อย แต่คุณไม่สามารถยิงนะครับ เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นได้เพื่อน ไอ้เหี้ยมันคมชิบหายเลยว่ะทุกคนทำไมคนแถวนี้มันคิดไม่ได้วะ โอ้ my god 18เนี่ยกูต้องการสัก20อะ เนี่ยแล้วอะไรมันจะสามารถชนะตัว democracy ได้วะ ไอ้เหี้ยคิดไม่ออกเลยอะ ทุกคนนี่จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมจะเล่นมันอีกแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ คุณว่าช้างชนะเปล่าวะ ช้าง elephant ชนะ tiger ปะ นี่ elephant ก็ยังชนะ tiger อยู่ อะไรชนะ elephant นะครับ zookeeper คนดูแลสัตว์ ต้องชนะดิวะ นี่ zookeeper นะครับ zookeeper ชนะเสร็จปุ๊บนะครับ ยังไงต่อนะครับ เจ้าของสวนสัตว์นะครับ เรียกว่าไงนะ CEO Zoo Owner ไออ๋อ they basically same thing just fancy title change ครับ you not following อ๋อ ห้ามใส่ prefix ขอโทษครับ ขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว house Warehouse นะครับแพ้อะไร Factory โรงงาน โรงงานใหญ่กว่า แน่นอนนะครับ Factory แพ้อะไรแพ้เครนนะครับหรือถอนระเบิดแน่นอนนะครับ นี่เครนแล้วไงต่อนะครับ แพ้ airplane โดนเครื่องบินชนได้นะครับ เรากำลังมาทางที่ถูกต้องแล้วได้เพิ่มตั้งอย่างหนึ่งถูกป่ะ Plus you have crane servant peanut โอเค airplane แพ้ human นะครับ Elephant เนาะแล้วก็ Zookeeper โอเค19แล้วทุกคน อีกแค่อันเดียวนะครับ อะไรสามารถชนะ Zookeeper ได้นะครับ นั่นคือกัน อีกเปี้ยงตาย Zookeeper ลาก่อนนะครับ ชนะ Zookeeper ได้ อะไรสามารถชนะปืนได้ Police ครับเพราะ the police supposed to control use the gun police เนี่ยตำรวจนี่เป็นคนที่สามารถควบคุมปืนได้นะครับ เหมือนอะไร like a rock paper scissors on the badge ก็คือเหมือนเล่นค้อนกระดาษกรรไกรนั่นเองนะครับเราชนะ police ได้นะครับ สิ่งที่สามารถชนะ police ได้นั่นคือตัวของ lawyer lawyer ก็คือนักกฎหมายทนายนั่นเองนะครับ สามารถชนะได้เนาะอะไรที่สามารถชนะ lawyer ได้นั่นคือ judge นะครับ ผู้พิพากษา ไปต่อทุกคน นอกจาก lawyer แล้วนะครับ มีอะไรที่สามารถชนะ lawyer ได้ เอ้ยชนะตัวของ judge ได้นะครับ อะไรที่ชนะ judge ได้นั่นคือตัวของ martial law นี่กฎอัยการศึกกูโดนจับแน่ทุกคน อะไรที่นี่มาแล้วนะครับ อะไรที่สามารถชนะ martial law ได้นั่นคือ democracy นะครับ นั่นคือพลังของประชาชน สามารถชนะได้นะครับ ในทุกประเทศยกเว้นประเทศหนึ่งแถวบ้านเรา Democracy ครับอะไรที่สามารถล้ม democracy ได้ capitalism พลังของเงินตราและเงินทุน นี่ เราผ่านไปแล้วทุกคน capitalism นั่นคือระบบทุนนิยมนั่นเอง Capitalism often exploit democracy for its own gain sadly นะครับ Capitalism นั้นสามารถเติบโตได้ด้วยการใช้ช่องโหว่จากระบบประชาธิปไตยนะครับ นั่นคือเรื่องที่เศร้าแต่จริง โอ้โห อะไรที่สามารถชนะ capitalism ได้นะครับใช้คำว่าไงนะ ภัยธรรมชาติ คือมึงมีตังค์แค่ไหนเนี่ย มึงก็แพ้ภัยธรรมชาตินะครับเขาใช้คำว่าอะไรนะ ภัยธรรมชาติ ไม่ใช่ disease ใช่ไหม natural disaster นะครับ storm storm นี่ แน่นอนนะครับ Capitalism ย่อมชนะ Storm ได้อยู่แล้ว ถูกปะนะครับ ปัญหาคืออะไรชนะพายุ ไอ้เหี้ยโคตรยาก อะไรสามารถชนะพายุได้นะครับ สิ่งที่สามารถชนะพายุได้นะครับ ก็คือมันต้องใช้ เรียกว่าไฟฟ้าสถิตปะเข้าไปขัดขวางมันใช่ไหม Earthquake ชนะได้ไหมนี่ Earthquake สามารถชนะ Storm ได้ก็คือแผ่นดินไหว เป็นตัวที่ทำให้ trigger หรือว่าเป็นตัวทำให้เกิดขึ้นพายุนะครับ พายุเกิดขึ้นมานั่นเอง แต่พายุไม่สามารถทำให้เกิดภาวะเขาเรียกไงนะ แผ่นดินไหวได้นะครับ Nature's got a pecking order folks นะครับ ก็คือเรียกว่าตัวของธรรมชาติเนี่ย ได้รังสรรค์ลำดับเอาไว้แล้วอ๋อแล้วอะไรชนะ Earthquake วะทุกคน อะไรชนะ Earthquake นะครับ เวลาเขารับมือ Earthquake เขาทำยังไงวะคิดว่าน้ำท่วมสามารถชนะ Earthquake ได้ปะครับ นี่ น้ำท่วมสามารถเกิดขึ้นได้จาก Earthquake แต่มันรุนแรงกว่าอย่างชัดเจนนะครับ อะไรสามารถชนะน้ำท่วมได้นะครับวิธีบ้านๆนะครับผม Sandbag น้ำท่วมทำไงครับ Sandbag นี่ a sandbag can hold the flood นะครับ ตัวถุงนะครับ ถุงทรายเนี่ยสามารถยื้อแล้วก็บังตัวของกระแสน้ำท่วมได้นะครับ at least อย่างน้อยๆก็ช่วงระยะเวลาหนึ่ง มันคือเรียกว่าไงครับ temporary dam but less impressive นะครับ มันก็สามารถแก้ไขปัญหาชั่วคราวได้ แต่ว่ามันไม่ได้น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่นะครับ อะไรชนะ sandbag ได้วะนะครับอะไรชนะ sandbag ได้ไฟปะ fire นะครับเป็นไงครับ ไฟชนะถุงทรายได้ป่าวะทุกคนเอ้ย ไฟชนะได้นะครับ แล้วอะไรชนะตัวของไฟได้ water นี่เราได้ water แล้วเว้ย เป็นไง มันก็ง่ายอยู่แล้วป่าวะ อะไรชนะ water อะไรชนะน้ำเปล่าได้นะครับ อะไรที่สามารถชนะน้ำได้ temperature นี่คือไม่ว่าไงก็แล้วแต่นะครับ อุณหภูมิสามารถชนะเรื่องของน้ำได้ นี่ 3,000 คนนะครับ อุณหภูมิควบคุมน้ำนะครับ สามารถที่จะแข็งได้ ต้มได้หรือ ทำให้มัน ดูดีหรือแปลกก็ได้นะครับ อะไรชนะ temperature อะไรชนะอุณหภูมิวะทุกคน อุณหภูมิหมอ ฤดูกาลไหม weather นี่โอ้โห ฤดูกาลสามารถชนะอุณหภูมิได้นะครับ มัน is the boss of the thermostat นะครับ มันคือตัวการของนี่เลยของคือการเกิดอุณหภูมิเลย อะไรชนะอุณหภูมิได้ อะไรดีอะอะไรที่สามารถชนะอุณหภูมิได้เหรอ Natural disaster ว่าใช้คำว่าอะไรดี นะครับ Apocalypse วันสิ้นโลก ทำไมมันใหญ่แล้ววะ แน่นอนนะครับ Apocalypse เนี่ยสามารถที่จะทำให้เรียกว่า เกิดความวินาศสันตโลเกิดขึ้นได้ อะไรชนะ Apocalypse ได้นะครับ อะไรอะ อะไรสามารถที่ชนะวันสิ้นโลกได้นะครับ คืออะไรอะ โฮป เทคโนโลยีได้ไหมเทคโนโลยี ไม่ เราหนี Apocalypse ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้ Spaceship หนี คนนี้ปะ นี่โอ้โหเราเป็นคนที่หนึ่งนะครับ เราสามารถหนีได้แล้ว Escape the Apocalypse or at least the plan หรือว่ามันเกิดเป็นแผนนะ เป็นไงทุกคน เราหนีจากดาวตัวเองแล้วเราต้องไปไหนอะไรที่สามารถที่ชนะ ยานอวกาศได้นะครับ ดาวตก comet ใช่ไหม ไอ้ยาเรามาถึงอวกาศแล้วเว้ยเรายังคงชนะอยู่ Comet can destroy entire spaceships with their massive tails. Space travel is hard, folks. เป็นไงอะไรที่สามารถชนะ comet ได้ คือ comet มันคือดาวตกใช่ไหม มันก็ต้องชนะได้ จริงๆมันมี missile นะเว้ยแต่ว่าแบบคือผมไม่รู้ว่า missile มันชนะ comet ได้จริงๆหรือเปล่าไง แบบเขาเรียกว่าอะไรอะระบบป้องกันทางอวกาศอะไรเงี้ยที่ต้องยิง missile ไปอวกาศเนาะ ว่าเราตอบ safe ดีกว่านะตัน โอเคนะครับ Sun Gravity Pull Comet and Vaporize them and Hot Made อะไรสามารถชนะ Sun ได้นะครับ คุณว่า Sunglasses ชนะ Sun ได้ป่าวะ ถ้ามันตลกอย่างนั้นน่ะคือแบบ Sunglasses <laughs> ไอ้เหี้ยกลับมาของใหญ่ตั้งนานไอ้เหี้ยกลับมาของเล็กแล้ว โอเค เราเจอของเล็กแล้วเว้ยดังนั้นเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะ โอเคนะครับเราอะไรสามารถชนะ sunglasses ได้เนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมใส่แว่น ยี่ห้อสักอย่างหนึ่งนะผมไม่ได้สปอนเซอร์เข้ามานะครับอะไรสามารถชนะแว่นได้นะครับความสูง คือแว่นตกจากที่สูง ลงมาก็แตก กูทำตั้งนาน เขาบอกว่าความสูงไม่ได้มีผลต่อ sunglasses ไม่ได้มีผลต่อ โอ้ย ไม่ได้มีผลต่อแว่นกันแดดเลยยกเว้นว่าคุณเนี่ยพยายามที่จะโยนมันด้วยตัวเองนะครับหรือ มันจะยืดไปเองงั้นเหรอ คนว่า ผมพอแล้ว ผมเหนื่อยมา มากแล้วก็คือนี่คือ39คำตอบของผมนะจริงๆมันไปต่อได้อีกเยอะแหละแต่ว่าคิดว่าถ้าผมพยายามได้จริงจังมากเกินไปผมน่าจะไปได้ไม่จบโอเคไหม ดังนั้นเนี่ยก็ หวังว่าจะเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะเป็น Content ที่ลงเรียกว่าเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ถ้าทุกคนสนุกก็อย่าลืมเรียกว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมว่าทุกคนจะ enjoy กันนะ เปลี่ยน Content กันบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม Adam Shoutcaster ครับบ๊ายบาย